สวัสดีครับ คุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังสภาพอากาศเจ็ดวันข้างหน้านะครับ คาดหมายเจ็ดวันข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับ ว่าจะมีสภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับในแต่ละภาคนะครับขอฝากคุณท่านผู้ชมช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้กับทางช่องพยากรณ์ฝนวันนี้ด้วยนะครับเชิญไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับขอบคุณครับ คาดหมายลักษณะอากาศในช่วงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม หกสี่ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีนแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน มีอากาศเย็นถึงกับหนาว มีลมแรงโดยภาคเหนือจะมีอุณหภูมิจะลดลงอีกนะครับ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางและภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลงอีกนะครับ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ที่ปกคลุมอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ที่ปกคลุมประเทศมาเลเซียได้เคลื่อนตัวลงสู่ช่องแคบมะละกาแล้วแต่ยังคงทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกถึงฝนตกหนักบางแห่งคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางครับโดยบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรครับส่วนในช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบห้าธันวาคมหกสี่ บริเวณความกดอากาศสูงที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบน จะมีกำลังอ่อนลงครับทำให้บริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิสูงขึ้น สองถึงสี่ องศาเซลเซียสกับมีหมอกบางในตอนเช้าในขณะคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนจะเคลื่อนผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบน ทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นบางแห่ง ในบริเวณดังกล่าวสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและทะเลอันดามัน จะมีกำลังอ่อนลงครับ ทำให้ภาคใต้ตอนล่าง มีฝนลดลงด้วยครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยและทะเลอันดามัน จะมีกำลังอ่อนลงครับ โดยบริเวณอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรส่วนทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรอันหนึ่งพายุไต้ฝุ่นลาอีบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางมีทิศทางการเคลื่อนตัว ไปทางทิศตะวันตก ค่อนทางเหนือเล็กน้อยคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางจากนั้นมีแนวโน้มจะเคลื่อนตัวขึ้นเหนือไปทางเกาะไหหลำประเทศจีนในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ และจะอ่อนกำลังลงนะครับ ลงตามลำดับในระยะต่อไปนะครับ โดยพายุลูกนี้นะครับ ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยนะครับแต่มีข้อควรระวังนะครับในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม หกสิบสี่ นะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากสำหรับชาวเรือควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกสิบสี่ ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพด้วยเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นไปด้วยส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกสิบสี่ ขอให้ประชาชน บริเวณประเทศไทยตอนบนระมัดระวังการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกไว้ด้วยนะครับภาคเหนือลักษณะอากาศนะครับในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม หกสิบสี่ นะครับ อากาศเย็นถึงกับหนาวอุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสอง ถึง สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สอง ถึง สิบ องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกสิบสี่ อากาศเย็นถึงกับหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสโดยมีฝนบางแห่ง ร้อยละสิบของพื้นที่ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกสิบสี่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบสาม องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิจะต่ำสุดอยู่ที่ สี่ ถึง สิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีลักษณะอากาศในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกสิบสี่ จะมีอากาศเย็นถึงกับหนาวกับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลงอีกนะครับ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ หก ถึง สิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับความเร็วลม สิบห้า ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกสิบสี่ อากาศเย็นถึงกับหนาวกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกนะครับ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส โดยมีฝนบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกสิบสี่ นะครับ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบ ถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูจะมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ แปด ถึง สิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ความเร็วลม สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีสภาพอากาศในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกสิบสี่ นะครับ อากาศเย็นถึงกับหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีกนะครับ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลมนะครับ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกสิบสี่ อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกนะครับ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยมีฝนบางแห่งนะครับ ร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบเจ็ด ถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบ ถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ภาคตะวันออกจะมีสภาพอากาศในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกสิบสี่ จะมีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลงอีกนะครับ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ ห่างออกฝั่งคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรครับ ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกสิบสี่ อากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกนะครับ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส โดยมีฝนบางแห่งครับ ร้อยละสิบ ถึงร้อยละยี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างออกจากชายฝั่งคลื่นจะสูงประมาณ สอง เมตรครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก จะมีสภาพอากาศในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบสี่ จะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบ ถึงร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับ ตั้งแต่จังหวัดชุมพรขึ้นไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สอง เมตรตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงมาลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สาม เมตรส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกสิบสี่ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ถึงร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรถึง สอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงประมาณ สอง เมตรอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีลักษณะอากาศในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หกสิบสี่ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ถึงร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่นะครับ จะมีฝนฟ้าคะนองเยอะหน่อยนะครับผมและมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรนะครับส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกสิบสี่ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ถึงร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรครับห่างออกฝั่งคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจะมีสภาพอากาศในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกสิบสี่ จะมีสภาพอากาศเย็นกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุดจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบเก้า ถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้า ถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลม สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม หกสิบสี่ จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและอุณหภูมิจะสูงขึ้นอีกนะครับ สองถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับผมโดยมีฝนบางแห่งร้อยละ สิบ ถึงร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับความเร็วลม สิบ ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับสำหรับคลิปนี้ช่องพยากรณ์ฝนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน